จับสัญญาณดีลลับเครื่องบินขับไล่ไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองของไทยเราวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่ยังเป็นที่สนใจในเรื่องของการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบนี่แหละครับเพราะว่ามันมีข่าวว่าแต่ก่อนหน้านั้นทางคณะกรรมการของทอเนี่ยครับกองทัพอากาศไทยนี่ได้มีการตกลงแล้วว่าจะมีการ เลือกซื้อกริปเพนเพราะว่าคะแนนที่การ เปรียบเทียบกันนั้นคะแนนของกริปเพนนั้นเรียกได้ว่าทิ้งห่างจาก เอฟ สิบหก ทุกขุมทุกรายการนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็เลยมีการนำเสนอให้ ผู้บัญชาการทหารอากาศนำเสนอต่อรัฐมนตรีกลาโหมและนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่เหตุการณ์มันดูเหมือนจะง่ายนะครับมันกลับไม่ง่ายนะครับหลังจากที่ล็อกฮีดมาตินทางฝั่งอเมริกาเห็นข้อเสนอของทางฝั่งกริปเพนแล้วนะครับท่านทูตของอเมริกานี่แหละครับก็เลยต้องมีการวิ่งเลยครับวิ่งเข้าหาทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีกลาโหมหลังจากนั้นนะครับข้อเสนอต่างๆของล็อกฮีดมาตินทางฝั่งอเมริกามันก็หลั่งไหลพลั่งพลูออกมาเรียกว่ากลายเป็นเขื่อนแตกเลยแหละครับข้อเสนอต่างๆเรียกได้ว่ามาบัฟทางฝั่งของกริปเพนของทางฝั่งสวีเดนอย่างเรียกได้ว่านำเสนอ option ต่างๆให้มากมาย ซึ่งสิ่งต่างๆที่ทางฝั่งอเมริกานำเสนอในครั้งนี้นะครับมันก็คือข้อคะแนนที่ทางฝั่ง เอฟ สิบหก ที่มัน สู้ทางฝั่งสวีเดนไม่ได้นี่แหละครับด้านไหนที่สู้ไม่ได้ ก็อเมริกาก็เสนอด้านนั้นสู้ต่อเลยแหละครับแสดงว่ามันมีข้อสอบรั่วจากทางฝั่งไทยไปให้กับล็อกฮีดมาตินนี่เลยว่ามีข้อไหนบ้างที่จาร์สสามสิบเก้ามันชนะฝ่ายไทยเพราะฉะนั้น ล็อกฮีดมาตินโดยทูตอเมริกานี่แหละครับทำงานร่วมกันก็เลยมีการนำเสนอต่างๆที่มันจะทำให้อาการตัดสินใจของรัฐบาลไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่าตราบใดที่ ยังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นมันก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง คนเป็นที่ได้รับการมอบหมายในการผลิตอาวุธให้ไทยได้ไม่ว่าจะเป็น ซาบหรือว่าจะเป็นล็อกฮีดมาติน หลังจากที่สองสามวันมานี้นะครับล่าสุดมันมีข่าวที่เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมนี่แหละครับได้มีการสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับ โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีตอนนี้นี่แหละครับถือว่าเป็น หัวใจหลักสำคัญในการที่จะเซ็นอนุมัติในการจัดซื้อโครงการรอบนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้น ก็ออกมาพูดหลักๆก็คือเรื่องของ offset policy นี่แหละครับค่าตอบแทนที่มันเกิดขึ้นว่าหลังจากถ้าไทยนั้นซื้อกริพเพนหรือว่าซื้อ เอฟ สิบหก เนี่ยผลตอบแทนที่ไทยจะได้รับนั้นมันมีมูลค่าเท่าไหร่เปรียบเทียบแล้วราคามันเป็นยังไงเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเผื่อไทยซื้อเครื่องบินรบเนี่ยไทยก็จะสูญเสียอันที่หนึ่งก็คือโอกาสทางด้านเศรษฐกิจโอกาสทางด้านรายได้ที่ไทยต้องเอาเงินที่ควรจะไปพัฒนาประเทศชาติเนี่ยนะต้องเอาไปใช้งานในการซื้ออาวุธซึ่งทางฝั่งของสวีเดนนั้นเขาเสนอมาว่ามูลค่าของกริพเพนเนี่ยถ้าซื้อไป หกหมื่น ล้านเนี่ยเขาจะเสนอมูลค่าผลตอบแทนถึง เก้าหมื่น ล้านเลยทีเดียวซึ่งเรียกได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับเพราะฉะนั้นนายกเศรษฐาก็เลยมีการโทรไปหาท่านทูตอเมริกาเลยครับเมื่อวานนี้คือแทนที่อเมริกาเป็นคนขายของแทนที่ท่านทูตอเมริกาจะโทรมามาหาฝ่ายไทยปรากฏว่านายกไทยโทรไปหาทูตอเมริกาเลยครับว่าท่านทูตอเมริกาท่านจะเสนอผลตอบแทนให้กับไทยขนาดไหน Offset Policy นั้นจะมีอะไรบ้างรวมถึงเสนอราคาของเครื่องบินรบมาเลยว่าราคาที่จะเสนอให้ไทยนั้นมันเป็นราคาเท่าไหร่กันแน่เพื่อให้ไทยนั้นมามาเปรียบเทียบกับจาร์ดซึ่งจาร์ดนั้นเขาได้มีการเคาะราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามูลค่าโครงการมันก็น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทขณะถ้าฝั่งของ ถ้าเป็นเครื่องบินของ เอฟ สิบหก มูลค่าของมันนะครับถ้าเต็มฝูงถ้าไทยจัดซื้อมันก็น่าจะเกินหมื่นล้านเข้าไปแล้วนะครับแต่ราคาที่หมื่นล้านเนี่ยอย่าลืมว่าอเมริกาที่ขายให้ไทยหมื่นล้านเนี่ยมันอาจจะรวมถึงการที่อเมริกานั้นคุ้มครองให้กับประเทศไทยด้วย อย่าลืมนะครับว่าถ้าเผื่ออเมริกานั้นเขาขาย อาวุธยุทโธปกรณ์ให้ชาติไหนเนี่ยมันก็จะมาข้อกับพร้อมข้อเสนอที่เขาก็จะให้ความช่วยเหลือด้วยในกรณีที่มันเกิด สงครามหรือว่าเกิดอะไรต่างๆแบบนี้พูดถึงนายกเศรษฐาไปแล้วบอกว่านายกเศรษฐาบอกว่ารอได้ ยังมีเวลารอได้ นายกเศรษฐาบอกว่าถ้าข้อเสนอต่างๆมันยังไม่พร้อม ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะยังไม่ตกลงเซ็นสัญญากับใครทั้งสิ้นอันนี้ก็คือ ท่าทีล่าสุดของทางฝั่งนายกเศรษฐาขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของไทยเรานะครับท่านสุทินคลังแสงนั้นท่านสุทินคลังแสงก็พูดในแนวเดียวกันนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวของเราอย่างคุณวัฒนานานุ่วมเนี่ยเขาถามว่า กรณีที่กองทัพอากาศนั้นโดยคณะกรรมการได้ตกลงแล้วว่าจะซื้อจาร์ดสามสิบเก้าความเห็นของคณะกรรมการนั้นจะมีผลต่อรัฐบาลหรือว่ารัฐบาลจะไปล้วงลูกหรือไม่ซึ่งท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่า การจัดซื้อการตัดสินใจนั้นขอให้กองทัพอากาศยึดถือประโยชน์ของชาติเป็นที่สุดยึดถือความต้องการของกองทัพอากาศกองทัพอากาศที่จะมีงานใช้มากที่สุดรวมถึงผลกระทบต่างๆมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆซึ่งไม่ใช่ข้อมูลจากทางฝั่งของ กองทัพอากาศฝ่ายเดียวหรือว่าคณะกรรมการฝ่ายเดียวซึ่งความหมายของรัฐมนตรีกลาโหมก็คือให้กองทัพอากาศเนี่ยไปวิเคราะห์ให้มันถ่องแท้นะครับให้ชัดเจน ให้ที่สุดนะว่ากองทัพอากาศเนี่ยถ้าเผื่อมีการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบแบบไหนแล้ว มันแปลว่าเครื่องบินนั้นเราจะมองว่าเราใช้ประโยชน์ให้มันมากที่สุดได้ขนาดไหนคือเขาไม่มองว่าเครื่องบินแบบไหนดีกว่ากันเครื่องบินแบบไหนที่จะไปสู้รบกันแล้วชนะกันแต่เขามองว่ารัฐมนตรีกลาโหมมองว่ากองทัพอากาศนั้นต้องการจะไปพิสูจน์ว่าในอนาคตนั้นถ้าเผื่อมันมีสถานการณ์ด้านความมั่นคง ถ้าเผื่อในอนาคตนั้นสถานการณ์ด้านความมั่นคงมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแล้วการที่เราจัดซื้อจัดหาอาวุธจากชาติอย่างอเมริกาหรือว่าจากสวีเดนนั้นมันจะมีผลกระทบอย่างไรกับไทยบ้างอย่าลืมนะครับว่า ทั้งสวีเดนทั้งอเมริกานั้นมันก็เป็นชาติสมาชิกนาโต้เหมือนกันแต่การที่เราซื้อกับสวีเดนกับซื้อกับอเมริกานั้นความหมายมันต่างกันอย่าลืมว่าอเมริกานั้นเขาเป็นชาติที่มีพละกำลังมากมีอิทธิพลมากในโลกใบนี้นะครับแต่ถ้าเผื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานั้นอเมริกาเขาก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างยูเครนเนี่ยอเมริกาก็เป็นชาตินาโต้ชาติอันดับหนึ่งเลยนะครับที่มีการช่วยเหลือ ยูเครนอย่างมากซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันก็จะไปตรงข้ามกับทางฝั่งของรัสเซียที่มีการขายเครื่องบินรบให้อย่างจอร์เจียเนี่ยอย่างจอร์เจียเวลามันเกิดสงครามนั้น รัสเซียเขาก็ไม่ได้มีการช่วยเหลือในเรื่องของการสนับสนุนแม้ว่าจอร์เจียนั้นจะซื้อเครื่องบินรบจากทางฝั่งของรัสเซียนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมอาวุธของทางฝั่งอเมริกามันจึงมีราคาแพงเพราะมันมีเรื่องของนโยบายต่างประเทศนี่แหละครับมาเกี่ยวข้องอันนี้พูดถึงทางฝั่งของความชัดเจนของ รัฐบาลไทยก็คือทางฝั่งของ นายกรัฐมนตรีที่บอกว่าถ้ายังไม่ชัดเจนก็จะไม่เซ็นสัญญาชัดเจนก็คือการข้อเสนอของทั้งทางฝั่งของล็อกฮีดมาตินรวมทั้ง จาร์ดสามเก้านี่แหละครับว่าข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นมันจะมีผลประโยชน์ให้กับไทยอย่างไรบ้างในเรื่องของการสูญเสียผลประโยชน์ขณะที่บิ๊กทินของเรานั้นก็ออกมาในแนวว่า ไทยต้องได้ประโยชน์สูงสุดถ้ามีการจัดซื้อจัดหาจากทางฝั่งของชาติใดไม่จำเป็นว่าคณะกรรมการต้องไปยึดถือการตัดสินใจของคณะกรรมการของทางฝั่ง กองทัพอากาศฝ่ายเดียวอันนี้ก็คือความชัดเจนในเรื่องของการเมืองที่มีเรื่องของการจัดซื้อเรื่อง เอฟ สิบหก นะครับจะดูท่าแล้วนะครับ ดูท่าแล้วตอนนี้ เอฟ สิบหก นั้น แม้ว่าช่วงก่อนๆนั้นอาจจะอยู่ลังท้ายจากจาร์สามเก้าแต่ในปัจจุบันดูท่าแล้วมันมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนี่แหละครับมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การตัดสินใจของการซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก รอบนี้นะครับมันต้องมีความล่าช้าและอาจจะเปลี่ยนแปลงการจัดซื้อจัดหาไปทางฝั่ง เอฟ สิบหก ก็เป็นได้เพราะว่า อเมริกาตอนนี้นะครับเขาก็ต้องมีการสู้อย่างเต็มพิกัดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเผื่อไทยฝูงโคราชเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจาก เอฟ สิบหก มากลายเป็นกริปเพนเนี่ยมันก็จะทำให้โมเมนตัมหรือว่าน้ำหนักของการจัดซื้อเครื่องบินรบของทางฝั่งไทยนั้นมันก็จะเทน้ำหนักไปด้านของกริปเพนมากขึ้นซึ่งมันจะมีว่า เอฟ สิบหก อีกฝูงหนึ่งที่กำลังจะมีการปลดประจำการก็คือที่นครสวรรค์ที่ตาคลีนี่นะครับที่จะเป็นฝูงบินต่อไปที่จะมีการจัดหาเครื่องบินมาทดแทน เอฟ สิบหก ที่จะปลดประจำการเพราะถ้าเผื่อว่า เอฟ สิบหก ของที่โคราชฝูงบินที่กำลังจะจัดซื้อเนี่ย เอฟ สิบหก นั้นตกไปนะครับมันก็จะกาดกลายมีปัญหาไปถึงฝูงบินที่ตาคลีด้วยเพราะฉะนั้น เอฟ สิบหก ทางฝั่งล็อกฮีดมาตินก็ต้องมีการวิ่งดิ้นสู้อย่างหนักเพื่อที่จะทำให้ไทย มีการเปลี่ยนใจนะครับไปจัดซื้อ เอฟ สิบหก แทนหลังจากที่กองทัพอากาศนั้นตัดสินใจที่จะจะซื้อกริปเพนแล้วแต่ข้อเสนอต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่กริปเพนเสนอมานะครับ ล็อกฮีดมาตินก็นำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์เรียกได้ว่าบัฟกับทางฝั่งของกริปเพนเลยเพราะว่าข้อเสนอของ ล็อกฮีดมาตินที่จะมาพร้อมกับ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นี่ก็คือเขาจะมีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมในประเทศไทยนะครับมีการลงทุนด้านอาหารด้านเกษตรกรรมลงทุนด้านความมั่นคงไซเบอร์และก็โครงสร้างด้านการคมนาคมพลังงานหลักๆก็คือในเรื่องของลิงก์นี่แหละครับเรื่อง Data Link ที่เขาจะมีการอัปเกรดให้ไทยมีการใช้งาน ในการใช้งานกับลิงก์ที่ไทยมีอยู่ของไทยตอนนี้นะครับจะใช้ลิงก์ที่เป็น ของลิงก์ ที เอช ก็คือลิงก์ของไทยนี่เลยครับจัดตั้งขึ้นต่างหากซึ่งลิงก์ ที เอช ของไทยนั้นก็จะมีการใช้งานทั้งกิฟเพน มีกิฟเพนมี มีกิฟเพนที่มีการใช้งานแล้วก็มีของกองทัพอากาศไทยก็จะมีการ ถ่ายข้อมูลกันทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศซึ่งกิฟเพนที่มีการพัฒนาของไทยเนี่ยอเมริกาเขาบอกว่าจะสามารถอัปเกรดแล้วก็พัฒนาให้ลิงก์สิบหกของไทยที่ใช้กับ เอฟ สิบหก เนี่ยมันสามารถใช้กับลิงก์ ที เอช ของไทยได้ด้วยซึ่งลิงก์นี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่ไทยตอนนี้ต้องการที่จะให้ทางฝั่งอเมริกานั้นระบุมาชัดเจนให้มันได้ว่าไทยจะใช้งานลิงก์สิบหกได้หรือไม่ขณะเดียวกันลิงก์สิบหกที่มีการให้ไทยใช้งานนั้นมันจะอัปเกรดไปใช้งานให้กองทัพอากาศไทยหรือว่าลิงก์ ที เอช ของไทยเนี่ยมันเชื่อมโยงกับลิงก์สิบหกได้หรือไม่เพราะถ้าเผื่อมันตอบโจทย์ในเรื่องลิงก์นี่แหละครับเป็นอุปสรรคสำคัญได้นะครับคิดว่า กองทัพอากาศไทยก็อาจจะต้องตัดสินใจใหม่ในการที่จะเลือกซื้อฝูงบิน เอฟ สิบหก ครั้งนี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ